สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมรอตุลายังพาท่านผู้ชมพบกับพระหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี พระที่ท่านกำลังชมเนี่ยคือโลหะครับ ผมเข้าใจว่าสร้างขึ้นเมื่อ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า และเข้าใจว่าเป็นนวโลหะครับ ต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับ ผมดูจากองค์พระ แล้วก็เข้าใจอย่างนั้น ผมจะยืนยันไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยห้า ผมยังไม่เกิดครับ สังเกตที่ด้านข้าง ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ จะมีตอก พยัญชนะฉอ แล้วก็ด้าน ข้อศอกซ้ายครับ เป็นไงครับ ขยับกล้องเข้ามาใกล้แล้วงดงามหรือไม่ เรียนท่านผู้ชมอย่างนี้อย่างนี้นะครับ พระที่เห็นผิว ผิวพระโลหะเงางามเนี่ยคือพระแต่งนะครับ ตกแต่งผิวครับ ก่อนอื่นนะครับ ร่องรอยการสร้าง หล่อโบราณครับ หล่อช่อเขาและตะไบ ตัดออกจากช่อและตะไบแต่ง จะลองขยับใกล้กว่านี้อีกครับ โลหะ เป็นประกายทองเลยครับ สังเกตคุณภาพของโลหะไปด้วยนะครับว่า สวยงามครับ ทีนี้ตัวฉอเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ จะพยายามให้เห็นนะครับ จะเป็นตัวใหญ่ ลองเปรียบเทียบกันนี่ครับ จะคนละตัว เห็นไหมครับคนละตัวนะครับ ถ่ายลำบากครับต้องขออภัยนะครับ น่าจะเห็นชัดนะครับ นี่คนละตัวครับ ก็ไม่ได้มีตัวเดียวครับ อ้าวทีนี้ดูตรงนี้ด้วยครับ นี่เขาตะไบแต่ง นี่ครับ โลหะสวยงามครับ อันนี้อาจจะเป็นสนิมนิดหน่อยครับ หกสิบปีครับพระ ดูฉอสวยงามไหมครับ ดูภาพตรงที่ชัดนะครับ เพราะผมให้เห็นด้านส่วนลึก ตรงฉอชิงนะครับ ดินเบ้าก็ยังพอมีให้เห็นตรงซอกแขน แขนขวา ถ่ายค่อนข้างยากครับ นี่ครับหล่อดินไทยขอบก็ตะไบ ขนาดตรงนี้ครับ ไม่เท่ากันนะครับ หนาบางอะไรแต่ละองค์ หลังพระครับ ตอกลายลายมือ ลายมือชื่อนี่ชอชอตอก นี่ลาย เรียกว่าลายเส้นก็ได้ครับ ตอกลายพระนามท่านก็แบบนี้ก็มีครับแบบเล็ก ไม่ได้ครับ ไม่เห็นครับ ขออภัยครับ พระองค์เจ้าเฉลิมพลทิฆัมพรครับ งดงามไหมครับองค์นี้ หลังตะไบแต่ง นี่ครับตอกชื่อวัดก็แบบนี้ก็มีครับ อ้าวลองดูอีกทีหนึ่งครับ เปรียบเทียบตัวฉอ องค์นี้นะครับเคยแสดงไว้แล้วที่ มีตัวศูนย์ห้าด้วย นี่แหละครับ ลายพระนามก็ไม่เหมือน ก็ไม่ได้มีแบบเดียวนะครับ นี่ครับ แดงองค์แดงกับองค์ดำครับ จริงๆองค์ซ้ายมือนี่ก็เนี่ยครับนี่ก็ ก็มีอมแดงน้อยๆนะครับ ก็ดูกันมีหลากหลายครับแล้วท่านก็อย่าเชื่อผมครับต้องวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองด้วยนะครับ อันนี้ดูใบหน้าท่าน ลบต้องขอ อภัยท่านผู้ชมนะครับว่าขอให้เอียงอุปกรณ์หน่อยนะครับ ไม่งั้นโฟกัสจะไปจับที่ตัวฉอครับ ต้องท่าตะแคงอย่างเงี้ยครับ เอียงอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ดูนะครับ อันนี้น่าจะได้แหละครับเนี่ยถ้าอย่างนี้ สวยไหมครับ พระแท้ต้องงดงามครับ ไม่ใช่สภาพเก่ายับเยินครับ หกสิบปีโลหะยังไม่เก่าแบบ สนิมจับเยอะแยะไม่ใช่นะครับ โลหะยังไม่พังขนาดนั้นครับ ไม่ได้แช่น้ำไม่ได้โดนไม่ได้อยู่ในกรุไม่ สภาพยังสวยอยู่ครับ เช็ดหน่อยหนึ่งก็สวยแล้วครับ นี่แหละครับ พระหลวงพ่อทวดครับ งดงามครับงดงาม โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ก็ใกล้จะจบแล้วล่ะครับเพราะเรื่องพระหลวงพ่อทวด ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ